สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทวีรุ่งกอบชื่อเล่นชื่อเบงครับ
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน ประมาณ
ประมาณยี่สิบครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายห้าพยัคฆ์
ชอห้าพยัคฆ์มวยไทยที่ชลบุรี
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มี โมมีนา
อืมแล้วก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองอ่ะ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบแปดอ่ะ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดี๋ยวขาต่อยหมัดอ่ะ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรสุกรีนะยังไม่เคยต่อยเขาด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยยังได้ดูยัง
ยังครับ
อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนให้ดี ก็ต่อยตามสไตล์ไปเนาะไปแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเอาล่าสุดต่อยไหนมา อยู่แถวไหน
อยู่แม็กมวยไทยครับ
อ๋อที่แม็กเหรอเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
อันนั้นสามยกเนาะวันนี้มาห้ายกเมื่อเช้ามาไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ขาดครับ
มาขาดเลยมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
ประมาณ สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะเนาะคุมมากี่กิโลไฟนี้คุมมากี่กิโล ประมาณ
โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบกว่ากว่า
คนจังหวัด
สระแก้ว
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อยฝากเชียร์เลย
ฝากเชียร์นักรบดำด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ